โอ้โห ทุกคน ทหารไทยเนาะ หน่วยรบพิเศษ ซ้อมฝึกหนักขนาดนี้เลยเหรอทุกคน โอ้โห บอกได้เลยว่าเขมรเห็นการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยมีอึ้งแน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ากว่าจะได้เป็นเนาะ ทหารที่เป็นหน่วยรบพิเศษของฝั่งไทยไม่ใช่ง่ายๆ เลยเนาะพี่น้อง ต้องฝึกฝนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกคน กว่าจะได้เป็นเนาะ ทหารที่แข็งแกร่งสมบูรณ์แบบ และวันนี้น้องรัตจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน การฝึกซ้อมเนาะ เจ็ดอันดับหน่วยรบพิเศษที่ต้องเจอเนาะทุกคน ในวิกฤตยามคับขันเนาะ จะมีการฝึกซ้อมทุกคน อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทหารไทยเนาะ เป็นที่น่าเกรงขามของข้างบ้านทุกคน ที่เห็นเนาะ หน่วยรบพิเศษของฝั่งไทยทุกคนถึงกับตัวสั่นเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการฝึกซ้อมของทหารฝั่งไทยไม่ธรรมดาเลยเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันว่าจะเป็นยังไง ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້ຈ້າ ພີ່ໆ FC ທາງຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະຝັ່ງລາວນຳເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເນາະ ນ້ອງລັດຈະພາພີ່ໆ FC มาเบิ่งมาชมทุกคน การฝึกซ้อมเนาะ ของหน่วยรบพิเศษ หรือว่าพี่ๆ ทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ว่าจะอลังการขนาดไหนเนาะ ที่เนาะ ข้างบ้านทุกคนเห็นแล้วมีอึ้งแน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเนาะ การฝึกซ้อมของพี่ๆ ทหารฝั่งไทยคือโหดมากทุกคน กว่าจะได้เป็นทหารเนาะ มันไม่ใช่ง่ายๆ เลย สิ่งแรกที่พี่ๆ ทหารต้องมีคือความอดทน ความอดทนกับอุปสรรคที่ต้องเจอทุกคน แต่ละเส้นชัย แต่ละด่านที่พี่ๆ ทหารต้องเจอคือมีความหดหู่ มีความโหดร้ายในตัวเนาะพี่น้อง นี่แหละคือการฝึกซ้อมที่แท้จริงของหน่วยรบพิเศษ ซึ่งข้างบ้านเห็นเนาะ หน่วยรบพิเศษถึงกับเนาะกลัวทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่จะได้เป็นทหารหรือว่าหน่วยจู่โจม หน่วยรบพิเศษของประเทศไทย คือการฝึกซ้อมคือมีโหดอยู่แล้วทุกคน ไม่มีการปรานีใดๆ เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้น้องรัตก็จะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน เจ็ดหน่วยรบพิเศษที่มีการฝึกซ้อมทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะ การฝึกซ้อมจะเหี้ยมโหดขนาดไหนเนาะ เพราะอะไรข้างบ้านถึงกลัวทหารรบของฝั่งไทยพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันเนาะ และก่อนจะไปชมคลิป น้องรัตขออนุญาตเจ้าของช่องนำเด้อจ้า ที่นำคลิปมารีแอคชั่น หรือว่ามาเผยแพร่พี่ๆ ได้ดูได้ชมเนาะทุกคน การฝึกซ้อมของพี่ๆ ทหารฝั่งไทยจะเป็นยังไงเนาะ มาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้า
แบบไหนนะครับผม มีหน้าที่อะไร มาจากสังกัดหรือเหล่าไหน ซึ่งล่าสุดนี้เองเนี่ยผมก็เพิ่งจะได้ไปงานนะครับผม MOD Challenge 2025 มา ซึ่งก็เป็นงานแข่งขันทางยุทธวิธีนะครับผมประลองกันระหว่างหน่วยรบพิเศษชั้นนำของไทย ว่าใครเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งก็เป็นการแข่งขันในการทดลองนะครับผมสาธิตการใช้งานอาวุธปืน MOD 2020 ซึ่งก็เป็นปืนสัญชาติไทยนะครับผมแบรนด์คชสีห์ของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม ผมก็ได้ไปดูการแข่งขันมานะครับผมมันหยดสุดๆ ซึ่งก็มี FC เนี่ยขอให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยเหล่านี้ก็จัดไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันที่หน่วยแรกเลยดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยจะขอแบ่งนะครับผมเป็นหน่วยที่มาจาก 4 หน่วยงานนะครับผมซึ่งก็คือ 3 เหล่าทัพ ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ และรวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยแรกเนี่ยเรามาเริ่มกันที่หน่วยของทัพบกกันก่อนดีกว่า หน่วยแรกที่เราจะมาพูดกันถึงเนี่ยนะครับผมจะเป็นหน่วยที่มีความสามารถสูงมากของกองทัพบกไทย มีบทบาทสำคัญนะครับผมในการเข้าปฏิบัติการพิเศษต่างๆ นั่นก็คือกองพันจู่โจมนั่นเองนะครับ กองพันจู่โจมหรือ Ranger Battalion เนี่ยนะครับเป็นกองพันทหารราบเบาและปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบก รวมไปถึงนะครับผมเป็นกองกำลังส่งทางอากาศนะครับผมหรือ Airborne เป็นหน่วยที่มีกำลังรบระดับกองพัน เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของกรมรบพิเศษที่ 3 ภายใต้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ กองพันจู่โจมเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผมจากความขาดแคลนหน่วยสำหรับปฏิบัติภารกิจโดยตรง ในพื้นที่นอกประเทศที่มีคุณสมบัตินะครับผมที่คล่องตัวรวดเร็วและเป็นกำลังจู่โจม ตามการปฏิบัติที่เคยเกิดขึ้นมาและสร้างความได้เปรียบให้กับฝ่ายเรา เช่นในกรณีช่องบกนะครับผมและบ้านร่มเกล้าในสมัยสงครามเย็น กองทัพบกเนี่ยเลยได้ทำการนะครับผมก่อตั้งกองพันจู่โจมขึ้นมานะครับผมในปีพ.ศ. 2531 โดยจำลองแบบนะครับผมมาจากกรมจู่โจมที่ 75 หรือ 75th นะครับผม Ranger Regiment ของกองทัพบกสหรัฐ กองบัญชาการปัจจุบันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่เขาสามยอดในจังหวัดลพบุรีนะครับผมสมญาของหน่วยนี้เนี่ยมักจะถูกเรียกกันว่ากองพันจู่โจมเรนเจอร์นะครับผมหรือสามเหลี่ยมปีศาจที่เขาเรียกกันอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าเครื่องหมายหน่วยเนี่ยมีลักษณะนะครับผมเป็นสามเหลี่ยมที่มีเสือคาบดาบนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหลักสูตรจู่โจมอยู่ด้านบนมาหน่วยที่ 2 ของกองทัพบก กองพันปฏิบัติการพิเศษ หรือชก 90 นั่นเองนะครับกองพันปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะครับเป็นหน่วยทหารปฏิบัติการพิเศษที่ก็ขึ้นตรงนะครับผมต่อกรมรบพิเศษที่ 3 หรือกรมรพส3เช่นเดียวกันกับกองพันจู่โจม ลักษณะของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมจะแตกต่างจากเรนเจอร์อยู่สักนิดหน่อยนะครับผมเพราะกองพันปฏิบัติการพิเศษเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานในภารกิจ Special Operation นะครับผมหรือก็คือปฏิบัติการพิเศษเนี่ยแหละที่จะมีความแตกต่างนะครับผมจากการเข้าตีด้วยความรุนแรงรวดเร็วเหมือนกับจู่โจม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกภารกิจลับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการก่อการร้าย การชิงตัวประกันนะครับผมการปฏิบัติการปกปิดปฏิบัติการข่าวต่างๆ โดยที่บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยเดลต้าของไทยเลยก็ว่าได้ กองพันปฏิบัติการพิเศษหรือชก 90 เนี่ยนะครับผมถูกก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกในปีพ.ศ.
2524 โดยกองพลที่ 1 รักษาพระองค์นะครับผมโดยชื่อแรกเนี่ยจะถูกเรียกว่าชุดโจมตี 81 แล้วต่อไปนั้นเนี่ยก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับผมมาใช้คำว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจ 90 เลยกลายมาเป็นชื่อเล่นที่ติดหูกันนั่นก็คือชก 90 นะครับผมจนล่าสุดเนี่ยชื่อปัจจุบันเนี่ยครับผมก็คือกองพันปฏิบัติการพิเศษเนี่ยแหละ เรียกได้ว่านะครับผมหน่วยนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถึงแม้ว่านะครับผมจะเป็นหน่วยที่อยู่ในสังกัดนะครับผมขึ้นตรงต่อกรมรบพิเศษที่ 3 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเนี่ยซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการขึ้นตรงนะครับผมในเรื่องของกำลังพลการส่งกำลังบำรุง หรือการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ คือฐานที่มั่นการดูแลเนี่ยจะอยู่ภายใต้นะครับผมกรมรบพิเศษที่ 3 แต่การขึ้นตรงทางยุทธการเนี่ยนะครับผมหรือเวลาถูกเรียกไปใช้ในภารกิจเนี่ยหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมจะขึ้นตรงต่อศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล หรือสตกนะครับผม Counter Terrorist Operation Center ถ้าถามว่าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลเนี่ยคือศูนย์อะไรก็ต้องบอกเลยนะว่า มันเป็นเหมือนกับ JSOC นะครับผมของประเทศไทย JSOC เนี่ยก็คือหน่วยบัญชาการยุทธการพิเศษร่วมหรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ที่รวมเอาหน่วยรบพิเศษ Tier 1 นะครับไทยชก 90 เนี่ยก็อยู่นะครับผมภายใต้การบัญชาการทางยุทธการของสตกนี้เนี่ยแหละ โดยที่สมญานามเนี่ยนะครับผมนอกจากชก 90 เนี่ยก็ยังถูกเรียกว่ากองพันปีศาจนะครับผมหรือ Unsung Heroes ที่แปลเป็นไทยว่าฮีโร่ที่คนไม่รู้จักนะครับคำขวัญคือกล้าหาญเด็ดเดี่ยวรวดเร็ว ต่อไปเนี่ยนะครับผมขอกระโดดมาที่ทัพอากาศกันบ้าง นั่นก็คือหน่วยคอมมานโดนั่นเองนะโยธิน หรือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมก็คือ Royal Thai Air Force Special Operation Regiment หน่วยนี้เนี่ยเป็นหน่วยในฝูงบินปฏิบัติการรบพิเศษของหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ซึ่งคำว่าอากาศโยธินเนี่ยก็หมายถึงทหารราบของทัพอากาศเนี่ยแหละ รูปแบบของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือเขาเรียกกันว่าคอมมานโดกำลังรบของหน่วยนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ 3 กองพัน กองบัญชาการหลักเนี่ยนะครับผมอยู่ในฐานทัพอากาศดอนเมือง ถูกก่อตั้งมาครั้งแรกนะครับผมในปีพุทธศักราช 2520 โดยที่หน่วยหลักนะครับผมที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยกำลังรบหรือหน่วยปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นหน่วยระดับกองร้อยนะครับผมหรือกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่ 1 หรือที่เขาจะเรียกว่าคอมมานโด SO นั่นเอง ซึ่งหน่วยคอมมานโดของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับผมก็เช่นเดียวกันกับหน่วยชก 90 นะครับผมขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการอากาศโยธินแต่ทางยุทธการแล้วเนี่ยคำสั่งปฏิบัติการเนี่ยจะมาจากศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลหรือสตกภายใต้กองบัญชาการกองทัพไทย ก็จัดว่าเป็นหน่วย Tier 1 ของเราเหมือนกันนั่นเองนะครับหน่วยซีลหรือ Naval Special Warfare Command Royal Thai Fleet นะครับผมมีชื่อเป็นภาษาไทยเต็มๆว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการ เป็นนะครับผมหน่วยรบพิเศษสังกัดกองเรือยุทธการกองทัพเรือไทย ขึ้นชื่อนะครับผมในเรื่องของการฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษ ของทุกเหล่าในทัพไทยเลย โครงสร้างของหน่วยซีลไทยเนี่ยนะครับหรือตัวหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือเนี่ยจะแบ่งเป็น 4 ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือกรมรบพิเศษที่ 1 และกรมรบพิเศษที่ 2 ที่ทำหน้าที่เป็นกำลังรบ แล้วก็ยังมีศูนย์การฝึกสงครามพิเศษทางเรือ ที่ทำหน้าที่เป็นโรงเรียนฝึกหน่วยซีลและกองสนับสนุนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือก็คือหน่วย support ต่างๆ โดยที่ภารกิจนะครับผมของตัวกำลังรบเนี่ยนะครับผมก็คือการปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือ และปฏิบัติภารกิจพิเศษอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งการได้รับมอบหมายเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันกับหน่วยชก 90 และคอมมานโดของทัพอากาศเลย หน่วยซีลเนี่ยขึ้นตรงต่อกองเรือยุทธการกองทัพเรือไทยก็จริง แต่ทางยุทธการแล้วเนี่ยนะครับผมหรือการมอบหมายภารกิจเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล หรือสตกเช่นเดียวกันก็จัดว่าเป็น tier 1 นะครับผมแน่นอน ซึ่งบทบาทของหน่วยซีลนอกจากจะเป็นหน่วยที่ถูกใช้ในปฏิบัติการพิเศษแล้วเนี่ยยังมีบทบาทในการทำสงครามนอกแบบ การต่อต้านการก่อการร้าย การลาดตระเวนนะครับผมรวบรวมข่าวกรอง และการปฏิบัติภารกิจโดยตรง โดยสมญานามแล้วเนี่ยนะครับผมนอกจากที่เราจะรู้จักกันในชื่อของซีลแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันในชื่อของมนุษย์กบ หรือนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ต่อมาหน่วยที่ 5 ซึ่งก็เป็นหน่วยที่2นะครับผมของทัพเรือ นั่นก็คือหน่วยรีคอนนั่นเองนะครับ หน่วยรีคอนหรือกองพันลาดตระเวน กองพลนาวิกโยธินเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้นะครับผมสังกัดของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ซึ่งก็อยู่ในสังกัดของกองทัพเรืออีกทีหนึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่มีศักยภาพสูงนะครับผมของนาวิกโยธินไทย มีฉายาว่านักรบสามมิตินะครับผมเนื่องจากสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในน้ำในฟ้าและบนฝั่ง กองพันลาดตระเวนเนี่ยนะครับผมถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2482 โดยที่ภารกิจของกองพันลาดตระเวนเนี่ยมีหน้าที่หลักนะครับผมในการลาดตระเวนระยะไกล โดยเป็นหน่วยแรกที่ต้องเข้าถึงพื้นที่การรบ มีลักษณะคล้ายๆ กับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลหรือ LRRP ของกองทัพบกนะครับผมแต่จะเน้นไปทางภารกิจปฏิบัติการในพื้นที่ชายฝั่งทะเลและบนเรือ โดยที่บอกว่าเป็นการรบสามมิติเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือสามารถปฏิบัติการได้ทั้งใต้น้ำการส่งกำลังทางอากาศ และรวมไปถึงการปฏิบัติการจากน้ำสู่ฝั่ง และการปฏิบัติการรบบนฝั่งด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันถึงหน้าที่ของนาวิกโยธินเนี่ยก็คือการเข้าตียึดชายฝั่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทหารต่อไปถูกไหมครับ โดยหน้าที่ของรีคอนเนี่ยก็คือการเป็นหัวหอกให้นาวิกนะครับผมในการเตรียมความพร้อมเพื่อให้นาวิกเนี่ยทำปฏิบัติการดังกล่าวได้นั่นเอง ซึ่งสมญานามเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปว่ารีคอนนะครับผมและนักรบสามมิติคำขวัญของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมคือภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด แม้ชีวิต ก็เป็นหน่วยหนึ่งนะครับผมที่อยู่คู่กองทัพไทยมาอย่างยาวนาน ต่อมาเรากระโดดออกจากเหล่าทัพ 3 เหล่าทัพกันบ้าง ทีนี้เนี่ยนะครับผมมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกัน หน่วยที่ 6 ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นหน่วยที่เราเนี่ยอาจจะได้ยินในข่าวบ่อยๆ คุ้นหูบ่อยๆว่าหน่วยนี้เนี่ยจะถูกเรียกออกมาบ่อยๆ เมื่อเกิดความไม่สงบไม่ว่าจะเป็นอรินทราช 26 นั่นเองนะครับหน่วยอรินทราช 26 เป็นหน่วยตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญ การใช้อาวุธและยุทธวิธี หรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Special Weapons and Tactics นะครับผม เราอาจจะรู้จักในตัวย่อนั่นก็คือ SWOT นั่นเอง หน่วย SWOT เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยยุทธวิธีตำรวจที่จะมีบทบาทเนี่ยแตกต่างจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพ ที่มักจะถูกเน้นนะครับผมใช้งานในการปฏิบัติการพิเศษ หรือการรบนอกรูปแบบ แต่หน่วย SWOT อย่างอรินทราช 26 เนี่ยนะครับ บทบาทหลักๆเนี่ยก็คือการชิงตัวประกันนะครับผม การรักษาความสงบในพื้นที่เสี่ยง การต่อต้านการก่อจลาจลอาชญากรรม และการก่อการร้าย รวมไปถึงการให้อารักขา VIP หรือบุคคลสำคัญด้วย ราชเนี่ยก็ขึ้นกับนะครับผม สตก. เหมือนกัน หรือศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล กองบัญชาการกองทัพไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะจัดว่าเป็น Tier 1 ได้เหมือนกันในศวร 261 นั่นเอง นเรศวร 261 หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร 261 เนี่ยเป็นหน่วยระดับกองกำกับการนะครับผม หรือมีกำลังพลเนี่ยประมาณ 6 กองร้อย มีชื่อเต็มว่ากองกำกับการ 3 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งก็หมายถึงหน่วยนเรศวร 261 นี้เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยของ บช.ตชด. หน่วยนี้เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยตำรวจที่มีขีดความสามารถในการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ การยุทธส่งทางอากาศนะครับผม และการรบพิเศษ รวมไปถึงการปฏิบัติการพิเศษ เพื่อตอบโต้ภัยคุกคาม ทั้งที่เป็นทหารและไม่ใช่ทหารในสงครามพิเศษต่างๆ รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบ การก่อการร้าย การแย่งชิงตัวประกัน การจับกุม หรือทุกรูปแบบเลยนะครับผม ก็คล้ายๆกับหน่วยอรินทราช 26 เนี่ยแหละ แต่มีบทบาทที่อาจจะไม่ได้โฟกัสเหมือนกับอรินทราช ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมจะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยอยู่ด้วยกัน 3 กองร้อย นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนอื่นๆ อีก 3 กองร้อย โดยที่หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเลข 261 เนี่ยมันมายังไงนะครับผม อรินทราช 26 เนี่ยก็มาจากปี 2526 ก็เป็นปีที่ก่อตั้งสถาปนาหน่วยขึ้นมา ในส่วนของนเรศวร 261 เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ ถูกสถาปนาในปี 2526 ส่วนเลข 1 เนี่ยมาจากรุ่นที่ทำการฝึกคือรุ่นที่ 1 นั่นเอง เช่นเดียวกันนะครับผมกับหน่วย Tier 1 อื่นๆ นเรศวร 261 เนี่ยนะครับผมก็มีการขึ้นตรงทางยุทธการนะครับผมกับ สปก. หรือศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล เช่นเดียวกับอรินทราช 26 และหน่วยของเหล่าทัพอื่นๆ ปฏิบัติการที่สำคัญของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมก็มักจะถูกใช้งานนะครับผมในเหตุปะทะตามชายแดน เพราะด้วยความที่ขึ้นตรงนะครับผมต่อหน่วยบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนั่นเองนะครับ ก็นี่แหละทุกคนเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ของหน่วยรบพิเศษ หรือ Special Force Special Operation Force ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในไทยแล้วกัน จริงๆเนี่ยมันยังมีหน่วยที่น่าพูดถึงอีกเยอะแยะเลย
โอ้โห ทุกคน น้องรัฐไม่แปลกใจเลยว่าทำไมข้างบ้านถึงกลัวทหาร หน่วยรบพิเศษของประเทศไทยเนาะพี่น้อง คือการฝึกซ้อมของพี่ๆเขาคือสุดยอดจริงๆเนาะ การที่จะได้เป็นทหารฝั่งไทยมันต้องเสี่ยงหลายๆ อย่างทุกคน การฝึกซ้อมแต่ละด่าน แต่ละงานคือต้องลงตัวจริงทุกอย่างเนาะพี่น้อง ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความทรมานมาหลายสิ่งหลายอย่างทุกคน กว่าจะได้เป็นเนาะ และที่สำคัญคือหลักๆ เลยพี่ๆ ทหารมีคือความอดทน ใจรักในการเป็นทหารเนาะ ใจรักในการที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินไทย ปกป้องประชาชนชาวไทยทุกคนให้พ้นแคล้ว ให้พ้นจากภัยสงครามเนาะพี่น้อง อันนี้บอกได้เลยว่าข้างบ้านเห็นต้องผวาแน่นอนเนาะ ในการฝึกซ้อมทุกคน การฝึกซ้อมของพี่ๆ ทหาร ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพอากาศ หรือว่ากองทัพอากาศไทยเนาะพี่น้อง คือการฝึกซ้อมของพี่ๆ เขานี่คือสุดยอดจริงๆ เนาะ เขมรเห็นถึงกับต้องกลัวผวาทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าความแข็งแกร่งเนาะ ในความมุ่งมั่น ในความตั้งใจในการฝึกซ้อม ในการเรียนทุกคน อันนี้คือเห็นแล้วแบบชื่นชมจริงๆ เนาะ พี่ๆ ทหารฝั่งไทยคือมีความอดทนสูงมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคนคือศักยภาพที่ประเทศไทยมีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านทุกคน อาวุธยุทโธปกรณ์ ประเทศไทยนี่ก็มีอาวุธที่เด็ดๆ เยอะมาก และยังทุกคนยังไม่รวมถึงเนาะ กองพลทหารทางประเทศไทยทุกคน มีแต่หน่วยงานที่แข็งแกร่งเนาะ พร้อมที่จะสกัดกั้นเนาะ คนที่มาทำร้ายหรือว่ามารุกล้ำเขตแดนของประเทศไทยเนาะ และที่สำคัญทุกคนหลักๆ เลยที่ประเทศไทยมีคือความสามัคคีกันเนาะพี่น้อง และไม่เคยรุกรานใครก่อน ถ้าคนนั้นไม่มาทำร้ายเขาก่อนเนาะพี่น้อง เอาละเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน เจ็ดหน่วยรบพิเศษของประเทศไทยเนาะพี่น้อง มีการฝึกซ้อมยังไงเนาะ การฝึกซ้อมของพี่เขาโหดขนาดไหนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน